ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์สินในคดีอาญา
หนึ่ง การลักทรัพย์ การลักทรัพย์คือการเอาทรัพย์สินของผู้อื่นไป โดยเจ้าของไม่ยินยอม โดยมีเจตนาจะเอาเป็นของตัวเอง เช่น ขโมยเงิน ขโมยของมีค่า มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทค่ะ
สอง วิ่งราวทรัพย์
เป็นการชิงทรัพย์ของผู้อื่นแบบรวดเร็ว โดยเจ้าของยังถือหรือใช้ของนั้นอยู่ เช่น กระชากกระเป๋าแล้วหนี มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หากการวิ่งราวทรัพย์ทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายหรือเสียชีวิต ผู้ที่กระทำจะต้องถูกระวางโทษหนักขึ้นด้วยค่ะ สาม การชิงทรัพย์ คือการลักทรัพย์ของผู้อื่นโดยใช้กำลังเข้าทำร้าย หรือขู่เข็ญว่าจะใช้กำลังเข้าทำร้ายในทันที เพื่อให้ผู้ที่ครอบครองทรัพย์นั้น ยินยอมให้ทรัพย์ไป มีโทษจำคุก ห้า ปีถึง สิบ ปี และปรับ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาทค่ะ
สี่ ปล้นทรัพย์ ปล้นทรัพย์มีลักษณะเช่นเดียวกับการชิงทรัพย์ ต่างกันเพียงว่ามีผู้ชิงทรัพย์ตั้งแต่สามคนขึ้นไป ผู้ที่กระทำความผิดฐานปล้นทรัพย์ จะต้องถูกระวางโทษ มีโทษจำคุก สิบ ปีถึง สิบห้า ปี และปรับ สองแสน ถึง สามแสน บาท หากการปล้นทรัพย์มีผู้ปล้นคนใดคนหนึ่งมีอาวุธ หรือในการปล้นมีเหตุให้เจ้าของทรัพย์ หรือผู้อื่นได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต จะมีโทษหนักขึ้นด้วยค่ะ ห้า กรรโชกทรัพย์ กรรโชกทรัพย์คือการข่มขู่ผู้อื่นให้ยอมมอบทรัพย์ให้ โดยผู้ถูกข่มขู่ยินยอมเพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายต่อชีวิต เสรีภาพ หรือชื่อเสียง จะมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แต่ถ้าผู้ที่กระทำการกรรโชกทรัพย์ขู่ว่าจะฆ่า หรือทำให้ได้รับอันตรายอย่างสาหัส หรือมีอาวุธมาขู่ด้วย จะมีโทษจำคุก หก เดือนถึง เจ็ด ปี และปรับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทค่ะ หก ยักยอกทรัพย์ ยักยอกทรัพย์คือการเอาทรัพย์ที่อยู่ในความครอบครองของตัวเองไปโดยทุจริต โดยทรัพย์นั้นเป็นของผู้อื่น หรือมีผู้อื่นเป็นเจ้าของร่วม ไม่ว่าจะเป็นการครอบครองไปเป็นของตนเอง นำไปขาย จำนำ โอนสิทธิ์ หรืออื่นๆ โดยเจตนา จะเข้าข่ายความผิดฐานยักยอกทรัพย์ มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ เจ็ด รับของโจร รับของโจรคือการที่บุคคลใด รับไว้ ซื้อไว้ หรือช่วยพาเอาทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดทางอาญา เช่น ลักทรัพย์ ปล้นทรัพย์ หรือกรรโชกทรัพย์ โดยที่รู้หรือควรรู้ว่าทรัพย์นั้นได้มาจากการกระทำความผิด มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำความผิดฐานรับของโจรนั้น ได้กระทำเพื่อการค้ากำไร หรือได้กระทำต่อทรัพย์อันมาโดยการลักทรัพย์ จะมีโทษจำคุก หก เดือนถึง สิบ ปี และปรับ หนึ่งหมื่น ถึง สองแสน บาทค่ะ แปด รีดเอาทรัพย์ รีดเอาทรัพย์คือการข่มขู่ว่าจะเปิดเผยความลับของผู้อื่น หรือบุคคลที่สาม ซึ่งการเปิดเผยนั้นจะทำให้ผู้ถูกข่มขู่ หรือบุคคลที่สามเสียหาย เพื่อให้ผู้ถูกข่มขู่ยอมให้ หรือยอมจะให้ตนเอง หรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน มีโทษจำคุก หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี และปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทค่ะ เก้า ทำให้เสียทรัพย์ ทำให้เสียทรัพย์คือการทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่น หรือทรัพย์สินที่มีผู้อื่นเป็นเจ้าของอยู่ร่วมด้วย เสียหาย ทำลาย หรือทำให้เสื่อมค่า หรือทำให้ไร้ประโยชน์ จะมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ สิบ ฉ้อโกงทรัพย์ ฉ้อโกงทรัพย์คือการกระทำโดยเจตนา และมีพฤติกรรมหลอกลวง โดยแสดงข้อความเท็จ หรือปกปิดความจริง เพื่อเอาทรัพย์สินคนอื่น หรือการถอน ทำลายเอกสารสิทธิ์ เช่น การทำลายสัญญา มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ สิบเอ็ด บุกรุก การบุกรุก คือการเข้าไปในพื้นที่ อาณาเขต ทรัพย์สิน หรือสิ่งที่มีเจ้าของ หรืออยู่ภายใต้การดูแลของผู้อื่น โดยที่เจ้าของหรือผู้มีอำนาจไม่อนุญาต ซึ่งการกระทำดังกล่าวอาจเกิดขึ้นด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ได้ มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ขอจบการพรีเซนต์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ